สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นม.2 เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ เรื่องงานและพลังงานสำหรับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 จะเป็นการสรุปงานนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ คือกิจกรรมทบทวนกับคำถามท้ายบท นะครับ งานในวันนี้ คือคำถามท้ายบทที่ 7โทษครับ เป็นคำถามท้ายบทข้อที่ 7 ฉะนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ 178 ครับ นะครับ หน้า 178 เป็นการเติมพยัญชนะ เคยเกริ่นไว้แล้วนะ เติมพยัญชนะตัว E ตัว W ตัว F ในตำแหน่งต่างๆให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนดูตัวอย่างหนังสือเรียนในหน้าที่ 153 หน้า 153 นะครับ โดย จะมีตัวกำหนดไว้แล้วว่า E คือแรงพยายาม F คือจุดหมุน W คือแรงต้าน นะครับ และคำถามอีกหนึ่งข้อ คือข้อที่ 15 ในหน้าที่ 180 ฉะนั้นคำถามมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันในวันนี้ นะครับ ลองเปิดอ่าน ทบทวนก่อนนะครับ แล้วก็ รีบส่งกลับมา ฉะนั้นวันนี้ มีงานที่มอบหมายเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียน